เมนูวันนี้นะคะ เราจะมาทำปีกไก่ทอดน้ำปลากันนะคะ โดยที่เราจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะ เราจะให้ น้ำมันออกมาจากหนังของปีกไก่นะคะ อันนี้ เราใส่ปีกไก่ตั้งแต่กระทะยังไม่ร้อนนะคะ เราก็วางเรียงๆไปเลยนะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงไหมคะ ตรงนี้ ปีกไก่นะคะกำลังกระทบ ความร้อนอยู่เนาะ ตอนนี้ค่ะ เราก็จะเอาหน้าไปที่กระทะอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาเองเนาะ อันนี้ก็ใช้ไฟค่อนข้างแรงนะคะ สักครู่เราก็จะกลับเนาะ เดี๋ยว กลับให้ดูนิดนึง อันนี้ยังไม่ได้นะคะ เราแค่ทำให้ดูเฉยๆนะ ว่าเนี่ย เห็นไหมหนังก็จะตึงๆเนาะ นะคะ เราจะ ทอดแบบนี้ไปก่อนเนาะ ได้ยินเสียงนะคะ ก็ จะกลับนิดนึง หนังจะได้ตึงๆนะคะ อันนี้พอดีเราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ เราใช้แบบนี้นะคะ มือมาถือไว้เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะ ก็เลยไม่ได้ขาตั้งกล้องมาตั้ง นี้ เห็นไหมคะ หนังจะตึงๆเนาะ เพราะเราอะไม่ได้ใส่น้ำมันไปเลย แต่ว่าใช้ ความมันจากหนังไก่ เราอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็อันนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้เราจะปิดฝาไว้ เพราะไม่ให้น้ำมันกระเด็น แต่จะมีน้ำออกมาก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เพราะน้ำมันจะเนี่ยมันจะกระเด็นขึ้นมานะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกที ตอนนี้ไก่ของเราก็เริ่มหนังตึงแล้วนะคะ เห็นว่าจะมีความเกรียมแล้วนะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ อันนี้จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ก็กะเอานะ ตามชอบเลยนะคะ กะได้เลยตามชอบนะคะ อันนี้โรยตามชอบนะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะ โรยตามชอบได้เลย นะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ พริกไทย แล้วก็ น้ำปลาเพราะเราจะใส่แค่น้ำปลานะใส่ไปเลยค่ะ นี่เนาะ เสร็จแล้ว เมื่อสักครู่เราจะค่อยๆกลับแต่ตอนนี้เราสามารถหนังไก่เขาตึงแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะกลับตอนนี้เลยนะคะ เพื่อจะให้เครื่องปรุง มันเข้ากันนะคะ ให้คลุกเคล้าเข้ากันเนาะเห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า คลิปมีกลิ่นนะจะกลิ่นจะหอมมากเลยเนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้มีกลิ่นเนาะ ก็ดูหน้าตานะคะก็จะแบบนี้นะซอสก็จะเคลือบ ตัวปีกไก่เลยนะคะ อันนี้ ไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้น้ำมันก็คือน้ำมันจากปีกไก่นะเราไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ ปีกไก่จะมีน้ำมันออกมาเองนะคะทีนี้เราจะแน่ใจยังไงว่าเขาจะสุกนะคะ เราก็จะปิดฝาอบไปนะคะ วิธีการอบแบบนี้หรือทอดแบบนี้นะคะมันจะไม่แห้งมากเหมือนที่เราทอดในน้ำมันเนาะ เพราะนี่เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะนะคะอีกสักพักก็จะมากลับใหม่เนาะเนี่ยนี่ก็ให้อบไปก่อนนะคะเราก็จะอบจนแห้งเลยนะคะ ให้เครื่องปรุงเข้าซึมเข้าไปใน ตัวปีกไก่นะเราก็แน่ใจว่าไก่เนี่ยสุกจริงด้วยนะคะไก่ดิบทานไม่ได้นะคะ ดูไก่กันนะคะ เห็นว่า สีสวยงามเชียว สวยงามทีเดียวเลยอุ๊ยเห็นไหมคะนี่เนาะ ตอนนี้ซอสก็เคลือบไก่ดีแล้วนะคะแล้วไก่ก็จะสุกแล้วล่ะ นี่นะคะสีสวยงามเลย นี่นะคะ จะกลับอีกด้านหนึ่งก็ได้นะให้ลงไปเนาะ เดี๋ยวกลับอีกด้านแป๊บนึง ตอนนี้สุกแล้วล่ะค่ะ สีสวยด้วย นี่นะคะ เขาก็จะชุ่มฉ่ำนะเขาก็จะไม่แห้ง เหมือนกับที่เราทอดน้ำมันเนาะ นี่เราจะใช้แบบกึ่งทอดกึ่งอบอะค่ะ นะคะสวยงามมาก เราก็จะเห็นว่าเป็นการรีดน้ำมันไก่ออกมาด้วยนะคะเห็นไหมเห็นน้ำมันไหมนี่คือน้ำมันที่ออกมาจากไก่เลยนะเราไม่ได้ใส่น้ำมันไปเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นเลยนะคะส่วนน้ำมันที่เหลือเนี่ยเราก็จะมาผัดผักเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ตักไก่ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบ่งเอาเป็น2ปิ่นโตด้วยกันเนาะนี่แบ่งไว้ก่อน เราก็จะมาเอาน้ำมันที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้น้ำมันก็จะค่อนข้างจะใสเหมือนกันนะคะ เราจะ ทอดไข่ก่อน เพราะน้ำมันที่เหลือเราค่อย เอาไปผัดผักเนาะ นะคะ ทำทีเดียวได้ หลาย ประโยชน์หลายทางเลยเห็นไหมคะนี่นะ ก็คือเราไม่ได้ใช้น้ำมัน พืชน้ำมันหมูน้ำมันไก่นะคะคือน้ำมันไก่จากปีกไก่นี่แหละ ที่เรา อบนะคะอบกึ่งทอดนะคะ เห็นไหมคะเอามาใช้ประโยชน์ได้นะ อันนี้กระทะตัวนี้ก็จะไม่ติดละ แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะปีกไก่ก็จะมีแบบคอลลาเจนออกมานิดนึงนะคะเพราะว่าปีกไก่ไง มันก็ไม่เป็นไรนะอันนี้ เดี๋ยวเราจะปิดฝาอบแป๊บนึง คือเราไม่ต้องการให้สุกมากอะ ไม่ต้องการให้ไข่แดงสุกมาก เราก็จะไม่ได้กลับเขานะคะแต่ว่าจะใช้ความร้อน จากตัวกระทะนี่แหละค่ะปิดฝาไว้ ไข่ที่เราอบเอาไว้นะคะเห็นไหมคะ เริ่มสุกแล้วนะ กระทะนี่จะร่อนได้นะคะ เขาจะไม่ติดกระทะเลยเนาะ นี่นะคะ เห็นว่าจะมีน้ำมันอยู่นะ ข้างหน้านี่ก็ ค่อนข้างจะกรอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ ใช้หมุนกระทะเอานะคะ เราจะไม่ได้กลับนะ แล้วก็เอาฝาอบอีกนิดนึง โอเคไข่ก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นเลยเนาะอันนี้นะ ตักขึ้นอุ้ยขอโทษค่ะ ไม่เป็นไร ตักขึ้นมานะ ใส่ลงไปใน ปิ่นโตไข่ปิ่นโตไก่อันนี้เหมือนกัน นี่นะคะก็จะใส่ในปิ่นโต นี่นะคะใส่ไปเลยในปิ่นโต อันนี้ก็จะเหลือน้ำมันติดกระทะแค่นี้นะคะ เราก็ จะแยกหัวหอมมาไปก่อน นะหัวหอมสุกง่ายเอาไว้ทีหลัง นี่นะคะ ทำแบบง่ายๆล้างมือแล้ว ทำทานเองไม่ใครนะคะ อันนี้หัวหอมขึ้นนิดนึง อันนี้ทำทานเนาะไม่ทำขายทำขายก็ใครจะใส่ถุงมือก็ตามสะดวกนะคะนี่เราทำทานเองเนาะเราเร่งไฟนะคะ แล้วก็คั่วกระทะไปเลยค่ะ นี่นะคะ แครอทอะดี วิตามินนะคะ แล้วก็เบต้าแคโรทีนเนาะ คือเราจะต้องทำให้เขาสุกเนาะ ถึงจะได้วิตามินที่ มีประโยชน์สูงสุดนะคะ นี่นะคะ ที่เราคั่วกระทะนี่เพราะว่ามีน้ำมันเนอะจะให้น้ำมันอะเขาคลุกกับ ตัว แครอทให้มากที่สุดเห็นไหมคะ แครอทจะมีความเงาแล้ว ทีนี้ น้ำมันคลุกแล้วเราก็ปิดฝานะคะ แป๊บนึง ตอนนี้แครอทก็เริ่มสุกแล้วนะคะเห็นไหมก็เหมือนเราไปย่างแครอทอะค่ะ ตอนนี้เราก็จะเอา หัวหอมนะคะ ต้นหอมนะคะ ใส่ลงไปเลย ต้นหอมผัดแป๊บเดียวก็สุกนะคะ เพราะว่าเหมือนแครอทเราไปย่างนะคะ แต่เราไม่ได้ปรุงรสเนาะ ใช้ เครื่องปรุงที่อยู่ติดกระทะแค่นั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนทานก็ ปรุงรสเอาเองเนาะ ถ้าจะเหยาะเกลือหรือจะใส่อะไรก็ปรุงรสเอาเองนะคะ แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ก็ปิดเตาได้เลยนะ เพราะเดี๋ยว ต้นหอมก็จะหลดไปเองนะคะ นะคะ เรียบร้อย นะคะ เดี๋ยวก็จัดจานนะคะ เรียบร้อยค่ะ ปิ่นโตนะคะ ไก่ทอดน้ำปลาและอบน้ำปลาก็ได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ไข่ทอดในกระทะจากน้ำมันไก่ที่เหลือ แล้วก็แครอทที่กิวกับกระทะนะคะ นี่นะ ก็จะประมาณนี้ อาหารปิ่นโต